ตอนที่ 23 กระบี่สังหารหมู่อสูร สตรีชุดสีฟ้าครามจ้องมองจี้หนิงด้วยสายตาเหลือเชื่อ วาจาของเจ้าเด็กตระกูลจี้นับว่าโอหังมาก บรรดาสัตว์อสูรระดับหมื่นดาราร่วมสำแดงที่เหลือ ต่างพากันนิ่งตะลึงไม่เชื่อในสิ่งที่ตนได้ยิน จวบจนได้สติ พวกมันจึงพากันส่งเสียงขู่คำราม ไอเด็กเวรบัดซบ กล้ากล่าวว่าจะสังหารพวกเราให้หมดงั้นเหรอ เจ้ามนุษย์สามหาวนี่ ฆ่ามันซะ สัตว์อสูรทั้งหลายต่างพากันบันดาลโทสะ แต่ราชันวานมังกรยกมือขึ้น ห้ามปรามไว้ พวกมันทั้งหมดก็ได้ แต่หุบปากกล้ำกลืนคำด่าทอลงไป ราชันวานมังกรจะยังไงก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่เหนือดินแดนแห่งหนึ่ง เมื่อเห็นสีหน้าอันมั่นใจของมนุษย์ทั้งสอง มันก็รู้ทันทีว่าอีกฝ่ายคงมีของดีอยู่แน่ๆทว่าสิ่งที่สร้างความงุนงงให้แก่มันก็คือ ไม่ว่าจะพยายามมองและวิเคราะห์มากเท่าไหร่ เด็กหนุ่มที่อยู่เบื้องหน้าก็เป็นเพียงปรมาจารย์หมื่นสำแดงธรรมดาเท่านั้น ความคิดอันหลากหลายแล่นผ่านห้วงสมองของมัน ราชันวานมังกรขู่คำรามด้วยเสียงทุ้มต่ำ ข้าจะให้โอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ใส่หัวไปซะเดี๋ยวนี้ สำหรับสัตว์อสูรผู้ยิ่งใหญ่เช่น ราชัน วานมังกรนี่ถือเป็นการอดทนอย่างถึงที่สุดแล้ว ไม่เช่นนั้นด้วยศักดิ์ศรีและเกียรติของมัน ไม่เกรงกลัวคำพูดข่มขู่เพียงไม่กี่คำของมนุษย์ผู้หนึ่ง จี้หนิงพลันหัวเราะลั่นพลางกล่าวถามมู่จื่อซัวที่อยู่ข้างกาย ศิษย์น้องจื่อซัวเจ้าบอกข้าทีว่าพวกเราต่างหากที่ให้โอกาสพวกมัน หรือพวกมันให้โอกาสพวกเรา ย่อมเป็นฝ่ายเราอยู่แล้วที่ให้โอกาสให้แก่พวกมัน แต่สุดท้ายพวกมันยังคงเลือกที่จะตาย มู่จื่อซัวก็หัวเราะออกมาเช่นกัน มันเห็นจี้หนิงอาศัยเคล็ดวิชาสถานวิญญาณเล่นงานปรมาจารย์หมื่นสำแดงถึง6คนมาด้วยตาของตนเอง หากไม่ใช่ว่ายอดฝีมือบางคนในกลุ่มของเป่ยเหอโจพกพาสมบัติวิเศษพิทักษ์ชีวิตของสำนักอาจารย์ พวกมันคงถูกสังหารจนหมดสิ้นไปแต่แรกแล้ว สำหรับสัตว์อสูรเหล่านี้ อย่างมากศิษย์พี่ของเขาก็เสียเวลามากขึ้นอีกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หนทางรอดยังคงมีอยู่อย่าได้แส่หาที่ตายด้วยตนเองเลย กระบี่วิเศษทั้ง 729 เล่มปรากฏขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับกระบี่แห่งแสงที่รวมตัวขึ้นเบื้องหน้าของเขา จี้หนิงงอนิ้วดีดลงบนตัวกระบี่จนบังเกิดเป็นเสียงดังสดใส พลังงานของกระบี่แห่งแสงที่บริสุทธิ์ดังหยกขาวหนาแน่นจนแทบกลายเป็นวัตถุธาตุหากยังไม่ไปข้าจะเปิดฉากสังหารแล้วดวงตาของราชันวานมังกรบีหดแคบลงหากประกายสีเขียวเข้มกลับทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น รัศมีแห่งพลังจากร่างของมันระเบิดขึ้นจนแทบบรรลุถึงสวงสวรรค์มันคำรามออกคำสั่งเสียงดังกึกก้องทั้งหมดลงมืออย่างสุดกำลังสังหารมนุษย์ผู้โอหังทั้งสองคนนี้ให้กับข้าไว้ใจข้าได้เลยพี่ใหญ่ พวกเรากำลังรอคอยคำสั่งนี้อยู่แล้วบุกเข้าไปฆ่าพวกมันให้หมดสัตว์อสูรทั้ง15ตนต่างคืนสู่ร่างที่แท้จริงซึ่งสามารถปลดปล่อยพลังของเผ่าพันธุ์ออกมาได้ถึงขีดสุดบางตัวกลายร่างเป็นสัตว์ปีก บางตนเป็นสัตว์เท้ากีบบางตนเป็นสัตว์ทะเลพวกมันต่างส่งเสียงร้องคำรามด้วยความกระหายเลือดแล้วพุ่งเข้าหากลุ่มของจี้หนิง นางอสรพิษร้อนใจมันรีบส่งกระแสจิตอีกครั้งเจ้าเพียงฉวยโอกาสกล่าววาจาข่มขู่หรือมั่นใจว่าสามารถรับมือพวกมันได้จริงๆเนี่ย เมื่อ9 ปีก่อนเจ้ายังไม่บรรลุระดับเหนือธรรมชาติด้วยซ้ำหากสำนึกตัวว่าไม่สามารถกระทำได้ก็จงรีบหนีไปตั้งแต่ตอนนี้สิเจ้างูน้อยเจ้าคอยดูไปเถอะในสายตาของข้าพวกมันล้วนไม่ต่างไปจากตุ๊กตาอันเปราะบาง จี้หนิงยิ้มอย่างสบายใจกระบี่แห่งแสงที่เบื้องหน้าสั่นสะเทือนบังเกิดเป็นซุ้มเสียงสะท้านขวัญศิษย์น้องจื่อซัวลงมือได้ กระบี่แห่งแสงพลันแปรสภาพเป็นแผ่นโม่หินวารีอัคคีที่ส่องประกายแล้วหมุนคว้างออกไปด้วยความรวดเร็วดั่งพายุหมุน มู่จื่อซัวเปล่งเสียงโห่ร้องประกายแสงสีดำสองเส้นสายแลบออกจากมือทั้งคู่อสรพิษทมิฬขนาดยักษ์สองตัวถือกำเนิดจากประกายแสงนั้นโลดแล่นทะยานเข้าหากลุ่มศัตรู แววตาของจี้หนิงดูเกรี้ยวกราดขึ้นพลังแห่งเทพสำนึกอันมหาศาลถูกประจุเข้าสู่อักขระสถานวิญญาณเบื้องหน้าร่างแห่งจิตจนเปล่งแสงเจิดจ้าคลื่นพลังของเคล็ดวิชาสถานวิญญาณทะลักทลายออกไปโดยรอบ ความรวดเร็วของมันยังเหนือล้ำยิ่งกว่ากระบี่โม่หินและอสรพิษกลไกทั้งสองที่ถูกส่งออกไปก่อนหน้า ยังไม่ทันที่การโจมตีจะถึงคลื่นพลังจิตก็ซัดกระแทกเข้าใส่วิญญาณของสัตว์อสูรทั้ง15อย่างรุนแรงจนร่างที่ดุร้ายกระหายเลือดของพวกมันชะงักหยุดนิ่งราวกับถูกค้อนขนาดยักษ์ฟาดหวดเข้าขวางไว้ แม้จิตวิญญาณอันดุร้ายตามธรรมชาติจะพยายามต่อต้านขัดขืนหากสุดท้ายก็ล้วนไร้ค่าไม่มีพวกมันตนใดที่คงสติเอาไว้ได้ พริบตานั้นพลังกระบี่จากพยุหพันกระบี่จำลองขั้นที่ 9 ในรูปของแผ่นโม่หินวารี อัคคีก็ม้วนกวาดเข้ามาถึง สัตว์อสูรวานรขนทอง เป็นตนแรกที่รับเคราะห์ถูกบั่นร่างจากศีรษะถึงปลายหางโดยมิอาจปิดป้องต้านทานแม้แต่น้อย สัตว์อสูรจิ้งจอกขาวตกเป็นเป้าหมายถัดไปถูกฟันขาดเป็นสองท่อนในพริบตา อีกด้านหนึ่งอสรพิษทมิฬของมู่จื่อซัวก็สำแดงอานุภาพอันแข็งแกร่งดุดันออกมา ส่วนหางของตัวแรกสะบัดฟาดออกบทขยี้สัตว์อสูรตนหนึ่งจนร่างแหลกเหลว ในขณะที่อสรพิษตัวที่สองบีบรัดร่างของสัตว์อสูรอีกตนจนระเบิดเป็นผุยผองอ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดสามารถบรรยายได้ด้วยคำเพียงคำเดียว รวดเร็ว ราชันวานมังกร ซึ่งยืนหยัดอย่างเยือกเย็นในพื้นที่ห่างออกไปยังคงเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยม ว่าสมุนบริวารชั้นแนวหน้าทั้ง 15 ก็สามารถจัดการเด็กหนุ่มทั้งสองได้ หากทว่าความคิดยังไม่ทันจบ สัตว์อสูรระดับหมื่นดาราร่วมสำแดงทั้งหมดก็ถูกจี้หนิงและมู่จื่อซัวแข่นฆ่าสังหาร โดยที่พวกมันไม่ได้แสดงท่าทีต่อต้านแม้แต่น้อย คล้ายกับพวกมันต่างเสนอตัวเข้ารับความตายด้วยความยินยอมพร้อมใจ เพียงพริบตาเดียวกระบี่แห่งแสงที่สะบัดอย่างต่อเนื่อง10 ครั้งก็สังหารสัตว์อสูรไป9 ตน มีเพียงสัตว์อสูรเต่าดำเท่านั้นที่จี้หนิงต้องใช้ถึง2 กระบี่ เมื่อกระบี่แรกไม่อาจตัดผ่านชั้นกระดองอันแข็งแกร่งของมัน กระบี่ที่สองจึงถูกเขาพลิกแพลงใช้ออกตามติด คมกระบี่กรีดผ่านแนวรอยต่อของกระดองราวกับพ่อครัวผู้ชำนาญลงมีดอชออัมแอหอลออะเนื้อ ปลิดชีวิตของมันไปอย่างรวดเร็ว มู่จื่อซัวก็ไม่น้อยหน้าอสรพิษคู่ของมันบทขยี้สัตว์อสูร6 ตนที่เหลือจนกลับกลายเป็นเลือดเนื้ออันเลอะเลือน ไม่นะ สัตว์อสูรจิ้งจอกขาวที่ถูกฟันขาดเป็นสองท่อน พลันส่งเสียงกรีดร้องโหยหวน แล้วผสานร่างที่ขาดเข้าด้วยกันอีกครั้ง มันพลิกตีลังกากลับหลังเตรียมหลบหนีอย่างสุดกำลัง ผู้ฝึกฝนกายาเทพอสูรเหรอ เจ้าหนีไม่รอดหรอก คลื่นพลังของเคล็ดวิชาสถานวิญญาณถูกส่งออกไปอีกครั้ง ร่างที่กำลังล่าถอยของสัตว์อสูรจิ้งจอกขาวพลันชะงักนิ่งที่กลางอากาศ ประกายกระบี่อันเจิดจ้าบาดตาพลัน ปรากฏติดตามร่างของมันถูกตัดออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ก่อนที่บงกชวารีอัคคีจะเบ่งบานขึ้น และบดทำลายซากร่างที่หลงเหลือไปจนหมดสิ้น การสังหารสัตว์อสูรระดับหมื่นดาราร่วมสำแดงยังง่ายดายกว่ามนุษย์ ผู้ฝึกฝนในระดับเดียวกันมากนัก จี้หนิงครุ่นคิดในใจ อย่างน้อย พวกมันก็ไม่มีสมบัติวิเศษพิทักษ์ชีวิตของสำนักอาจารย์ ชั่วขณะนั้นเสียงทั้งมวลล้วนสาบสูญ ดินแดนป่าเขาอันรกร้างกว้างใหญ่ ถูกปกคลุมด้วยความเงียบงัน ใบหน้าของจี้หนิง และมู่จื่อซัวยังคงประดับไว้ด้วยรอยยิ้มอันปลอดโปร่ง ขณะที่อสรพิษฟ้าคราม ในร่างอิสตรีนิ่งตะลึง ไม่อยากเชื่อสายตาตนเอง สัตว์อสูรระดับหมื่นดาราร่วมสำแดง 15 ตน แต่ละตนล้วนอยู่ในขั้นกลางถึงขั้นสูงสุด แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าเจ้าเด็กจากตระกูลจี้ผู้นี้กลับทำได้เพียงรามือรอรับความตายเหรอ เนื่องจากจี้หนิงจงใจละเว้นมันออกจากกระแสพลังของเคล็ดวิชาสถานวิญญาณ อสรพิษฟ้าครามได้ แต่มึนงงไม่เข้าใจ เพียงผ่านมา9 ปีเท่านั้น อสรพิษฟ้าครามจ้องมองจี้หนิง แววตาของมันยังคงเต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวาย ข้าที่เป็นถึงอสรพิษฟ้าคราม ผู้มีโชคเหนือสิ่งมีชีวิตอื่น ทั้งครอบครองความสามารถในการเคลื่อนย้ายร่างเข้าสู่แหล่งขุมทรัพย์ตามธรรมชาติได้อย่างง่ายดาย และกราบไหว้ผู้อมตะเป็นอาจารย์ แล้วเจ้าเด็กจากตระกูลจี้ก้าวนำข้าไปไกลถึงเพียงนี้ได้ยังไง อสรพิษฟ้าคราม ที่ท้อยใจถึงเพียงนี้ย่อมไม่อาจโทษว่ามันได้ ก่อนหน้านี้ตอนประมือกันที่ทะเลสาบแห่งเทือกเขาตะวันออก มันกับจี้หนิงยังมีพลังฝีมือคู่คี่ก้ำกึ่งกันอยู่ หลังจากที่เวลาผ่านมานานหลายปี มันมั่นใจว่าพลังฝีมือของตนเองพัฒนาขึ้นด้วยอัตราที่น่าเหลือเชื่อมากแล้ว แต่ความเป็นจริงตรงหน้ากลับยัดเยียดคำตอบอันโหดร้ายให้แก่มัน ราชันวานมังกรในตอนนี้ทั้งแตกตื่นทั้งเดือดดาล แต่ยังกดโทสะที่ใกล้ถึงจุดระเบิดนั้นเอาไว้ได้อย่างน่าประหลาด มันเพ่งตาจ้องมองพวกของจี้หนิงก่อนกล่าวว่ามิน่าล่ะ เจ้าจึงได้มีความมั่นใจอย่างเปี่ยมล้น ที่แท้เจ้าก็ครอบครองพลังในระดับเทพสำนึก ทั้งยังฝึกปรือเคล็ดวิชาด้านพลังจิตได้สำเร็จ ไม่น่าแปลกใจที่สัตว์อสูรระดับหมื่นดาราร่วมสำแดงถึง15 ตน ก็ยังไม่ใช่คู่มือของเจ้า จี้หนิงเปล่งเสียงหัวเราะแผ่วเบา ตัวเขาบรรลุพลังระดับเทพสำนึกมาตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าสู่สำนักเซียนขาวดำแล้ว ตลอด3 ปีที่ผ่านมา เขายังฝึกปรือเคล็ดวิชาเพ่งจิตอยู่ทุกวันไม่ขาด พลังแห่งจิตของเขาจึงสามารถจัดอยู่ในชั้นแนวหน้า แม้เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับนักพรตแห่งจักรวาลแรกกำเนิด อย่างไรก็ตามเมื่อต้องเผชิญกับสัตว์อสูรอันน่าสะพรึงกลัว เช่น ราชัน วานมังกรที่เบื้องหน้า จี้หนิงเองก็ยังไม่มีความมั่นใจถึง10 ส่วนว่าจะสามารถเอาชัยคู่ต่อสู้ที่ฝึกฝนกายาเทพอสูรจนถึงระดับสูง และครอบครองวิชาเทพตนนี้ได้ไหม รีบไปซัดแล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า จี้หนิงกล่าวอย่างเย็นชา ราชันวานมังกรนิ่งเงียบ คล้ายกำลังคิด หลังจากที่สังหารสัตว์อสูรระดับยอดฝีมือถึง15 ตนอย่างง่ายดาย คำพูดข่มขู่ของจี้หนิงนับว่ามีน้ำหนักขึ้นไปอีก หากทว่าเพียงชั่วครู่ดวงตาของมันก็กลับฉายแสงแห่งความอำมหิตอีกครั้ง เพียงสังหารทาสบริวารของข้าไปไม่เท่าไหร่ ก็คิดว่าจะสามารถขู่ขวัญข้าได้แล้วงั้นเหรอ มันตอบกลับด้วยซุ้มเสียงที่แหบห้าว ข้าถือกำเนิดขึ้นที่ทะเลอุดรทมิฬ ตลอดเวลาหลายหมื่นปีที่ท่องทะยานไปทั่วล่าจนมาถึงเทือกเขาจองจำแห่งนี้ ยังไม่เคยพบเจอศัตรู แม้จะเผชิญหน้ากับนักพรตแห่งจักรวาลแรกกำเนิดหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่มีผู้ใดที่โค่นข้าลงได้ ปรมาจารย์หมื่นสำแดง เช่นเจ้ากลับคิด จะใช้เพียงคำพูดขับไล่ข้าไปเนี่ยนะ เจ้าช่างเพ้อเจ้อสิ้นดี จี้หนิงจ้องมองกลับไปอย่างไม่เกรงกลัว เช่นนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเจรจาให้มากความอีกต่อไป จงเตรียมตัวรับความตายซะ เตรียมตัวรับความตายเหรอ ราชัน วานมังกรทวนคำพูดนั้น แล้วเปล่งเสียงหัวเราะดังกึกก้องราวฟ้าคำราม จากนั้นท่ามกลางเสียงระเบิดที่สะเทือนเลื่อนลั่น ร่างของมันก็กลับกลายเป็นกลุ่มหมอกพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าก่อนจะรวมตัวกันขึ้นกลายเป็นสัตว์ประหลาด ซึ่งมีส่วนหัวเป็นมังกรที่มีหนวดยาวเหยียดกว่า 300 เมตร และมีร่างเป็นวาฬขนาดมหึมากว่า 3,000 เมตร ร่างของสัตว์ประหลาดยักษ์บนท้องฟ้าเปล่งประกายแสงสีเขียวเจิดจ้า แล้วเริ่มขยายขนาดต่อไป จนมีความยาวถึง 10 กิโลเมตร เกิดเป็นเงาทะมึนที่บดบังแสงอาทิตย์จนหมดจากพื้นเบื้องล่าง รัศมีแห่งพลังที่เปล่งออกมาแทบทำให้หัวใจของผู้พบเห็นหยุดเต้น จี้หนิงมู่จื่อซัวและชิงชิงแหงนหน้าจ้องมองมันจากบนพื้น ช่างใหญ่โตยิ่งซะจริง มู่จื่อซัวอุทานออกมา